ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน หรืออาเซียน Mandiri cup 2025 U23 กำลังจะเริ่มขึ้น และนี่คือ 23 ขุนพลของ สปป.ลาว ที่กำลังจะออกเดินทางสู่สมรภูมิ football ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 29 กรกฎาคม 2025 นี้ ที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ภายใต้การนำของเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้ ฮา ฮยอกจุน ผู้มากประสบการณ์ด้านการพัฒนาเยาวชน และครั้งนี้เขาพร้อมกับภารกิจพาทีมชุด U23 ทะยานสู่เวทีอาเซียน ที่เต็มไปด้วยความหวัง ความฝัน และศักดิ์ศรี เริ่มจากรายชื่อผู้เล่น 23 คนสุดท้าย ที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้น และแต่ละคนล้วนมีฝีเท้าโดดเด่น แบ่งออกเป็น 4 ตำแหน่งหลักดังนี้ครับ ผู้รักษาประตู 3 คน กบ โลกประทีป จากสโมสรเอสรา สุริศักดิ์ มันประเสริฐ จากสโมสรจำปาสัก สุรศักดิ์ สุวรรณคำ จากสโมสรจันทบุรี กองหลัง 9 คน ชื่อที่คุ้นหูจากเอสราหลายราย เช่น อนันทสา ศรีพงษ์พันธ์ คำมัน ถาประเสริฐ ไสยสุข แก้ววิสร รวมถึงดาวรุ่งอย่างเพชรดาวัน สมสนิท จากแมสเตอร์เซเว่น และภูหลวง วินวงศ์ จากจำปาสัก ที่มีสไตล์เล่นแบบดุดัน จัดจ้าน กองกลาง 8 คน รวมถึงตัวคีย์แมนอย่าง สายฝน แก้วหานาม เพลย์เมคเกอร์สายปั้นเกม คำปาน ดวงวิไล จากแมสเตอร์เซเว่น พุทธจักร วงศ์สิริ จากจันทบุรี และดาวเด่นจากเวทีต่างประเทศ ดำดด ทองคำสวัสดิ์ จากสโมสรทังฮัว FC ลีกเวียดนาม คอนสวรรค์ แก้วหนูจันทร์ ที่ค้าแข้งอยู่กับโรมซิตี้อินสติทิวตในอิตาลี กองหน้า 3 คนผู้ทำหน้าที่ล่าตาข่าย ได้แก่ ปีเตอร์ พันธวงศ์ จากเอสรา ภูสมบูรณ์ ปัญญาวงศ์ จากสโมสรกองทัพ และสมหวัง จุมมาลี ดาวยิงจากแมสด้าลาว GBFC รวมพลังกันเป็น 23 นักเตะที่จะแบกความหวังของคนทั้งชาติไว้บนบ่า กลุ่มการแข่งขัน ในปีนี้มี 10 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน แบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ โดยลาวอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับเวียดนามและกัมพูชา โปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มของลาวมีดังนี้ วันที่ 16 กรกฎาคม พบกับกัมพูชา เวลา 17 นาฬิกา วันที่ 19 กรกฎาคม พบกับเวียดนาม เวลา 17 นาฬิกา ทั้งสองแมตช์จะลงเตะที่สนาม Patriot Stadium เป้าหมายไม่ใช่แค่ผ่านเข้ารอบ แต่คือการแสดงให้โลกรู้ว่า ลาวไม่ใช่ทีมรองอีกต่อไป ชุดนี้ของ lao ถือว่าผสมผสานประสบการณ์กับความสดใหม่ได้ลงตัว นักเตะหลายคนเติบโตจากลีกในประเทศ และอีกหลายคนได้ลับฝีเท้าในเวทีต่างแดน โดยเฉพาะแนวรุกที่มีความหลากหลาย และกองกลางที่สามารถคุมจังหวะเกมได้ดี ที่สำคัญคือความเป็นทีมเวิร์ก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ football lao ยุคใหม่ที่น่าจับตามองมาก แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าทีม lao U23 จะสามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปได้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พวกเขากำลังต้องการกำลังใจจากพวกเราทุกคน และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของวงการ football lao และอาเซียน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชม สบายดีครับ.